มดลูกหย่อนระยะที่สามช่วยได้ไหมคะ ให้นมน้องอยู่ด้วยช่วยได้ค่ะ เก๋จะบอกเลยรีบกินเลยนะคะ ใครที่รู้สึกปวดหน่วงมดลูกเวลานั่งหรือเวลายืนรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมันจะออกมา เหมือนรู้สึกปวดฉี่ตลอดเวลานะคะ มดลูกหย่อนเป็นอาการที่แบบบอกเลยว่ารุนแรงมากๆนะคะ เสี่ยงที่จะเป็นมดลูกอักเสบนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของมดลูกเข้าอู่โดยเฉพาะเลยนะคะ กินเช้าสองก่อนนอนสองถ้าเป็นระยะที่สามนะคะ กินเช้าสองก่อนนอนสองได้เลย ไม่มีผลต่อน้ำนมค่ะ ตัวนี้ยิ่งเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำนม มีปีกล้วย มีขิงนะคะ กระเทียมโทนที่จะเป็นตัวช่วยเรื่องเพิ่มน้ำนม ขับของเสีย ขับน้ำคาวปลา แล้วก็ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ มดลูกกระชับนะคะเป็นระยะที่สามจัดด่วนนะคะ เช้าสองก่อนนอนสองเกขอแนะนำให้เอาไปสิบซองนะคะ รักษายาวๆสิบซองเนี้ย ถ้าไม่เห็นผลมดลูกไม่ดีขึ้นมาเอาเงินคืนกับเก๋ได้เลย เก๋กล้าการันตีให้แบบนี้ ถ้าพี่เชื่อเก๋พี่กดที่ตะกร้าตรงนี้จิ้มไปเลยสิบซอง พี่ซื้อแล้วพี่กินนะคะ พี่ไม่เห็นผล พี่มาว่าเก๋เลย มาด่าเก๋หน้าเฟซได้เลย แล้วก็อ่ะมาด่าเก๋หน้า TikTok ได้เลยนะคะ ด่าได้ทุกช่องทาง ถ้ากินแล้วไม่เห็นผลในสิบซองนี้ กินเช้าสองก่อนนอนสองมดลูกไม่ดีขึ้น ไม่มีอาการที่แบบว่าช่วยให้รู้สึกดีขึ้น มาด่าได้เลยทุกช่องทางค่ะ กล้าการันตีขนาดนี้